สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Socialcam ทุกคนและ Facebook นะครับ Instagram Line Twitter WeChat <laughs> WhatsApp เอามาให้หมด ครับ วันนี้ก็ ตี 3จะตี 4แล้วครับแต่ยังไม่นอน แค่อยากจะมาทักทายเพื่อนๆครับแล้วก็ ไม่มีอะไรมาก <laughs> ก็ ทุกคนคงทราบแล้วใช่ไหมว่าทำไมคิ้ว ผมถึงเป็นเช่นนี้ครับ จะมาบอกว่า เวลาคนที่สังเกตตัวเองอะครับ ก็มักจะรู้ว่าอะไรดีกับตัวเองและอะไรไม่ดีกับตัวเอง คือผมเพิ่งสังเกต สีผมที่ผมทำมามันจะเป็นสีบลอนด์ทองแต่ว่า คิ้วมันเป็นสีดำแล้วปกติเขียนคิ้วทุกวันมันก็จะเป็นสีดำ มันก็จะตัดกันครับ ก็เลยคิดไอเดียขึ้นได้ คิดไอเดียได้ทีหลังจากไปดูคลิป ของเพื่อนใน Socialcam คนหนึ่งอะครับ เพิ่งจะสังเกตคิ้วเพื่อนเหมือนกันว่าเพื่อนเปลี่ยนสีผม แล้วก็เปลี่ยนสีคิ้วเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะทำไมหน้ามันดูหลังๆจังวะ จากหน้ามันลาวๆมันก็เลยดูแบบ มันดูดีขึ้น เราก็เลยลองมาทำตามเพื่อนดู ก็เลยจะทำให้สีคิ้วเหมือนกับสีผม ครับ ก็แค่นั้น มันจะได้ดูไม่หลอกเพราะว่าทุกวันนี้สีมันไม่เหมือนกันมันก็เลยทำให้หน้าเราดูดำดูไม่โอเคครับ มันก็เลยดูไม่ดีครับ ก็ไม่มีอะไรมากก็มีแค่นี้ครับก็อยากจะอัดคลิปมาคุยกับเพื่อนๆบ้าง ครับ ก็ ไม่มีอะไรมากเลย แล้วก็ อยากจะบอก หน้าอยากจะถามว่าหน้าอยากจะถามเพื่อนๆว่าหน้าโชนดูดีขึ้นมั้งไหม พอดูได้บ้างไหมครับ เผลอเจอละ จะพูดอะไรก็ลืมอีกแล้วโอ้เวรกรรม ครับก็ไม่มีอะไรมากก็อยากจะหาสาระอะไรดีๆมาบอกเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ค่อยได้มีเวลาเลยทำแต่งานสงกรานต์ก็ไม่ได้หยุดกับเขาครับทำโอวันหยุดก็ไปไหน ก็ทำโอบังคับโอครับ ก็ เลยไปไหนกับใครเขาไม่ได้จริงๆแล้วถ้าหยุดจริงๆสงกรานต์ก็ไม่ได้อยากจะเล่นแต่อยากหาสาระอะไรมาอัด Socialcam ให้เพื่อนๆดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับยังไงก็ฝากติดตามเหมือนเดิมนะครับ Instagram Facebook แล้วก็ LINE ครับ Instagram CHONECHOK ครับส่วน LINE ก็ CHAMP 1802 นะครับอาจจะไม่ฝากหน้าคลิปเพราะว่าฝากไปก็ไม่ค่อยได้ติดตามกันก็ฝากไว้ในคลิปแล้วกันถ้าดูจบนะครับ ก็วันนี้ก็ไปแล้วไปแบบโทรมๆก็จะนอนแล้วก็รออาบน้ำอีกรอบหนึ่งแล้วก็ นอนแล้วครับครับยังไงก็ฝันดีคิดถึงเพื่อนๆทุกคน ก็ บ๊ายบาย